ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับหมาน้อยโกโก้หนาว โอ้อากาศหนาวครับช่วงนี้หนาว หนาวหลายเลยล่ะ ได้ตัวเขาครับ ที่อยากนอนอยู่พื้นเนาะผมก็ว่ามันเย็นๆก็เลยเอา ที่นอนมาปูให้ครับแล้วเอาผ้าห่มมาห่มให้ พอเอาที่นอนมาปูปุ๊บเขา นางมันเกลียดที่นอนเล่นเลยครับแล้วก็นอนผมก็เอาผ้าห่มมาห่มให้ อากาศหนาวหนาวครับพี่น้องสงสารเขา นี่มันขึ้นกดจะก็อยู่หมาน้อยตัวนี้ เอ้ยโกโก้ หนาวแห้งเตลูก เออนอนซะ บักหลาแย่งผ้าห่มก็แย่งที่นอนพ่อเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แฮ่งดึกแฮ่งหนาวครับพี่น้องโอ้ดึกๆนี่ ทั้งหนาวทั้งลมครับ ปีนี้ หนาวรู้สึกว่าหนาวเป็นอาทิตย์แล้วมั้งนี่ ทั้งที่พี่น้องอยู่หนาวแฮงบ่น้อครับ ทางนี้รู้สึกว่าหนาวคักๆก็ได้ โกโก้น้อยก็หลับเรียบร้อยครับ ผมบอกว่าอากาศแบบนี้ผมนอนดีกว่า สบาย แล้วโกโก้ <laughs> มีความสุขหลายแต่ลูก มีความสุขหลายได้แย่งที่นอนพ่อได้แย่งผ้าห่มพ่อ เออสิงตาเบิ่งกันได้เร็ว โกโก้ สิงตาเบิ่งกันแหน่ เอ้าหลับแล้วแสดงว่าหลับแล้วครับ <laughs> เห็นแต่หัว หมาน้อยอิหยังวะเหลือแต่หัววะ อ้าวสิงตาเบิ่งเสยสิงตาเบิ่ง นี่สมมุติว่าผมทำท่าลุกสิไปใดมาใดนี่ เขาสิย่างตามทันทีเลยครับโกโก้ อันนี้บ่ลุกแล้วครับปล่อยเขานอนโลด ตรงนี้ยามมื้อคืนดึกๆโกโก้เห่าบ่รู้เห่าอิหยังครับเห่าเห่าเลยยามมื้อคืน ตอนกลางคืนแทบบ่ได้หลับไปนอนครับ ทั้งเห่าทั้งกวาดประตูทั้งนู่นนี่นั่นจักอิหยัง ว่าปวดเยี่ยวก็พาไปเยี่ยวก็คือเก่าครับ เยี่ยวเสร็จแล้วสักพักก็เห่าอีกคือเก่า เป็นแนวใด บักหลาหนาวแรงแต่ลูกหนาวจนเห่า ฮะหนาวจนเพ้อแล้วบ่โก้ ครับก็ฝากพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามาแสดงคอมเมนต์ได้เลยครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจให้โกโก้หลายๆนะครับ โกโก้น้อยหมาเหงา บ่มีหมู่เล่นก็เอาพ่อเจ้าของนี่เล่น ไปแล้วครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้โกโก้หลายๆนะครับ โกโก้หมาน้อยน่ารักครับพี่น้อง กดจก ปานนี้หยังบุ ครับ สวัสดีครับ